คันทัพนาคาใช่แต่เท่านั้นอีกคนครันนาคา
พรรณนามหาศาล ให้ลูกหลานอยู่สุขทุกหา
ข้าพเจ้าจะขอสนองจิตบำรุงเจตนาหัตสนองคุณ ด้วยเดชะกำจัดจากอุป
พระธรรมรัตนะ พระสังฆรัตนะพร้อมกันทุกท่านทุกคนในวาระ พระพิธีพร้อมน้อมไหว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิสาธุสาธุ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ราชอันเป็นวันทรงปราบดาภิเษกได้เวียนมาบรรจบ มีความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยมาทางตะวันออกผ่านเมืองนครนายก พระอารามหลวงแห่งนี้เมื่อวันที่ เทิดทูนบูชาวีรกรรมแห่งความรักชาติความกล้าหาญ